การกำหนดแนวทางเก็บค่าธรรมเนียมใบอนุญาตผลิตสุราพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตอากรแสตมป์ ให้สอดคล้องกับกฎกระทรวงใหม่ครม.ก็เห็นชอบร่างกฎหมาย3ฉบับนี้ด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการสอดคล้องกับกฎกระทรวงเดิมที่ เปิดโอกาสเปิดกว้างให้ ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเข้ามาสู่อุตสาหกรรมสุราแบบมีมาตรฐาน รวมถึงชาวบ้านที่ผลิตสุราดื่มเองเนี่ยได้เข้ามาผลิต แต่ว่าอันนั้นจะต้องไม่ใช่เพื่อการค้าขายนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังไม่ใช่เสรีว่านึกอยากจะผลิตก็ผิดผลิตมันยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ คือผลิตได้แต่ว่าต้องทำการขออนุญาตนะคะ จากหน่วยงานท้องถิ่นทีนี้ในการขออนุญาตเนี่ยมันก็จะต้องมีการจ่ายค่าธรรมเนียมอะค่ะ ยกตัวอย่างนะคะว่าอันนี้กรณีที่ผลิตไม่ใช่เพื่อการค้านะคะ ใบอนุญาตผลิตสุราแช่ก็จะฉบับละ 360 บาท ถ้าเป็นสุรากลั่นก็จะฉบับ 1,500 บาทค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ก็คงยังมีขอค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขอใบอนุญาตเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของการผลิตก็ทำได้ค่ะ
ค่ะ